สวัสดีครับผมเคลลี่นะครับและคลิปนี้เป็นคลิปที่ 5 ในซีรีส์ลงทุนผ่านกองทุนรวม by Kelly VI Coach ก่อนเข้าเนื้อหาเพื่อนๆอ่านคำเตือนก่อนการลงทุนด้วยนะครับ โมเดลถัดมานะครับสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับแล้วก็อยากเห็นผลตอบแทนสูงๆด้วยนะครับนั่นก็คือ Top 5 นั่นเองนะครับหลักการทำงานของพอร์ต Top 5 เนี่ยทำงานยังไงนะครับก็จะเน้นกองทุนรวมหุ้นนะครับคาดหวังผลตอบแทนในระดับที่สูงนะครับซึ่งจะคัดกองหุ้นที่ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นๆมาเนี่ยเอามาให้เราลงทุนนะครับไม่เกิน 5 กองทุนนะครับแต่ว่ากอง Top 5 เนี่ยจะแตกต่างกับกองกาและกิฟต์นะครับโดยที่จะไม่มีการมาปรับสัดส่วน ออกมาปลีกย่อยเช่นเป็น 15% 25% 30% อะไรแบบนี้นะครับคือจะกระจายออกนะครับสูงสุด 5 กองก็คือจะลง 20 20 20 ตลอดเลยนะฮะประมาณนี้นะครับเหมาะกับใครก็เช่นเคยนะครับคนที่พร้อมลงทุนในระยะยาว 3 ปีขึ้นไปนะครับมีประสบการณ์ในการลงทุนมาพอสมควรนะครับแล้วก็รับความเสี่ยงได้สูงนะครับเห็นช่วงที่ตลาดลดลงนะครับก็ไม่พานิคอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเหมาะกับกองนี้นะครับสามารถที่จะคาดหวังผลตอบแทนได้ประมาณ 8-12% นะครับราวๆนี้แต่ไม่การันตีนะฮะแล้วก็กระบวนการการลงทุนเนี่ยก็จะมี robot ช่วยนะครับแล้วก็ผ่านการวิเคราะห์ของคนที่เชี่ยวชาญอีกทีหนึ่งนะครับกองนี้ก็เน้นสำหรับคนที่ รับความเสี่ยงสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่ได้รับความเสี่ยงได้มากนะครับเหมาะกับกองไหนเดี๋ยวเราดูกันในโมเดลต่อๆไป ตัวอย่างของกอง Top 5 นะครับณปัจจุบันนะครับตอนนี้ก็คือข้อมูลณวันที่ 30 เมษายน ปี 2020 นะครับก็ตอนที่มีลงทุนอยู่แค่ 3 ส่วนเองนะครับก็คือลงทุนใน Money Market ซะเยอะเลยนะครับอยู่ที่ 80% นะครับแล้วก็มีทองคำอยู่อีก 20% นะครับตามสัดส่วนที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกคือจะไม่เกิน 5 กองนะครับแต่ว่าเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดระบาดนะครับก็มีความผันผวนก็เลยย้ายเงินมาอยู่ในตราสารหนี้ระยะสั้นนั่นก็คือ Money Market นั่นเองนะครับในสัดส่วนที่มันเยอะหน่อยนะครับแล้วพอตลาดเสถียรกว่านี้แล้วนะครับจังหวะที่เหมาะสมแล้วเดี๋ยวทาง FINNOMENA ก็จะแนะนำให้พวกเราเข้ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้รับความเสี่ยงได้มากนะครับอาจจะมองว่ากองนี้ไม่เหมาะกับเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูโมเดลต่อๆไปว่าเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับ